ต้องเฮ็ดอยู่ตรงไหนอะพี่
นี่จกแคป
ข้างบนเลยตามเขา
มาร์คให้หน่อยดิ
เห็นปะ
ชาลีจกแคปป่ะชาลี
ชีเปลือยอะโซนนั้นอะโซนทั้งภูเขาอะ
มาดิปะ เบอร์ผมเอง
ไอแวนเหมือนรถมันจะหายบั๊กแล้วป่ะ
มาพี่ปะ จกแคป
แต่แต่แต่ว่ารถกูยังยังยัง
ฮัลโหลฮัลโหล
มึงทำเอง
ยังหาย
ฮัลโหลครับ
เลยเหรอ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ว่างไหมครับเนี่ยว่างไหม
เออเฮ้ย
กูจะไปจุ้ยรีดแป๊บ
รบกวนหน่อย
กูวิ่งในท่อไม่ได้
นึงเดี๋ยวมา
ไม่ได้ของผมพี่คำพูดผม
ท่อน้ำอ่ะ
<laughs>
บอกดิ
พี่จบครับยังอ่ะ เฮ้ย
สวัสดีครับไปจกปะ
พี่ก๊อตเราจบครับเราเราครบยังวะ
นี่นี่ทำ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 เหมือน อะไรนะ
แม่พี่ก๊อตพี่ก๊อตเราครบสิบนาทียังอ่ะ
ครบแล้วครับครบแล้ว เวลาเดินเร็วกว่านี้กันในเวลาจริงอีกที่เนี้ย
ได้เหรอพี่
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้พี่บอกผมคงแย่
แน่แน่ทำเหมือนพี่บิลลี่อ่ะ
ทำไมทำไมทำไม
ขับรถมาขับขับรถมาฮัลโหลฮัลโหลหนุ่มหนุ่มสาวว่างป่ะน้องขึ้นรถมาแป๊บนึงดิ นี่หนุ่มสาว
แซวแซวแซว พี่บินไม่อยู่เหรอ
ไปแล้วครับ
รับหลังนี้ไอ้เนี่ยรับหลังอีกแล้วไงดูดิ
เออนี่รับหลังนะพี่พี่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ครับรับหลังตอนไหนไม่ได้รับหลังเลย ล่ะพี่ชายเลิฟ หน้ากากเป็นจุดเด่นนะเนี่ย ใช้ตาอะไรอ่ะเท่อ่ะจะไปเปลี่ยนมั่ง
อะไรพี่ผมเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ตาสีฟ้าพี่ พี่พี่พี่ไปศัลยกรรมมาครับเสียเท่าไหร่
เท่ นั่นแหละใครบอกห้าหมื่นไม่รู้แต่ผมโดนอย่างพี่โดนไปแสนหนึ่งอ่ะ
แสนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใครบอกห้าหมื่นไม่รู้ แต่แต่เข้าไปจริงๆโดนแสนหนึ่งแล้วเสียเสียเสียอีกห้าร้อย
เลย เหลือจัด เหลือจัด
ก่อนเข้า
ใช่ของของเก่าห้าหมื่น
พี่เบนพี่เบนพี่ฟังดิพี่เบน ตั้งคลิปอะตั้งคลิปอะฟังดิ
คลิปอะไรวะ
อะไรวะ
เออก่อนเออเออส่งให้ดู
อ๋อพี่ดูแล้วคลิปเนี้ยดูแล้วเมื่อคืนเนี้ย
นี่คือฟังได้เลยเหรอ
เปิดฟังได้เลยเหรอ
เออฟังไปเลย ไอ้เหี้ยไอ้ผู้รับไอ้ผู้รับหลังไอ้เหี้ย
ดูแล้วเนี่ย มันตลอดพี่รู้
โอเค
รู้ตลอดแหละ
โอเค
พี่รู้ตลอดพี่รู้ตลอด
ตอตติรับหลังแก๊ง DW ไอ้บิลลี่น่า
รุนสกรรมอ่ะ
ไอบินน่าตบนะไอตัดฮาจัด
โดนตบนะไอ้สัตว์ เฮ้ยชื่อคลิปแปลกๆว่านี่
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดู
อ่ะ
spoil ไหมล่ะเปิดให้ดูเมื่อวานเนี่ย
ว่าอะไร
อ่า
ฮัลโหลดูไว้ขอแคปหน่อยดิ
ไหนดูตรงไหนอ่ะผมดูบ้างดิ
ไอ้เหี้ยบิลลี่นี่นะไอ้เหี้ยบิลลี่นี่น่าตบนะไอ้สัตว์
ไหน ดูที่ไหนอ่ะขอดูบ้างดิ
ก็พิมพ์มาดิ ให้แดงให้แดงพิมพ์มาดิพิมพ์ไปเลย
พี่พี่เขาพิมพ์อะไรพี่
ช่องอันเนี้ยไอ้อะไรเดี๋ยวส่งให้
ครับ
กูรู้อยู่แล้วกูนั่งดูยูเมื่อคืนเนี่ย ขับมอไซค์ขับมอไซค์มายิงกูด้วยเมื่อคืนเนี่ยเฮียตอนอ่ะ
ไหน พี่ไหนวะ
เราจุด
ไม่คลิปลำหลังผมยังไม่ได้ลงเลยนะพี่
จุดจุดจุด
คนอื่นเอามึงไปลงใช่ไหมนี้อ่ะ
ไอตอนมึงจุดดิจุดใน
ไม่ไม่ไม่ผมต้องให้ผมต้องให้ผมต้องให้
ส่ง
เอาทางนี้ส่งให้หน่อยครับ
ในเฟซในเฟซนะพี่ในเฟซ
ดูไว้ขอเว็บไหนดิ
ด้วยเหี้ย
เฮ้ยมันสุดยอดจริงนะ
อืมไอ้เหี้ยบิลลี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบิลลี่หน้าตอบนะไอ้สัตว์เขาว่าเงี้ย
เห็นแล้วเห็นแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อเช้าอ่ะ ด้วยไอ้เหี้ย โดนลุมสกรรมอ่ะ ขอดูใกล้ๆได้ปะ
นาทีเท่าไหร่อ่ะพี่
ดูทั้งคลิปเลยน้องมึงจำได้อยู่แล้วมึงเป็นคนทำอ่ะถูกปะ
ที่มีดีป้าเลยผม spoil ให้ดูไอ้ผมไม่ได้ด่าด้วยดูไหมอ่ะผมมีอยู่
คลิปเมื่อคืนเหรอ
ใช่ใช่ใช่คนนี้ดูป่ะ
อย่าทำ
ดูไหมดูไหมผมเอาให้ดูมาดิสไหนอ่ะ
อะไรพี่
ไม่มีศพแล้วตำรวจไม่
ส่งให้ส่งให้แบตตัวนี้ก็ได้ให้แบต
ก็ยังไม่ลงเลย
ก็ไม่มีศพเขาไม่มีศพเขาจะปล่อย
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วชื่อในทวิตเขาอย่างเกรียนอ่ะไอ้เหี้ยตอนแรกผมนึกว่าแบบว่าไอ้เกรียนแบบว่ามีมีเกรียนมาพิมพ์ในช่องผม อัธเดชมั้ง
ใช่เหรอ
ใช่
เอออัธเดชศูนย์ศูนย์แปด
มามามาดีบอสมาดีบอสห้องแจ้งปัญหาพี่มาดีบอสห้องแจ้งปัญหา แจ้งปัญหาครับห้องแจ้งปัญหา
อันนี้ก็เปิดอะไรพี่
โชว์อะไรโชว์อะไรเนี่ยโชว์อะไรเนี่ยอันนี้โชว์อะไรเนี่ย
ฮัลโหล
พี่เอากระเป๋า
ครับเอ่อ
วางตรงนี้นะไม่ใช่เดี๋ยวรถชน
ได้แปดแปดแปดครับ
ผมสามเจ็ดเก้าครับ
นี่ครับมานี่เลย เออลืมถามว่ามีมีตั๋วไหมครับ
ตัวเหรอตัวพอพอมีอยู่ครับพอมีอยู่
เอาเอาเท่าที่พอไอ้เท่าที่พอมีก็ได้ครับตัวแสนนะเอาให้ผมหน่อยได้ไหม
จะเอาเลยใช่ไหมครับ
เออเรียกอะไรครับแป๊บนึง
กระเป๋าสามเจ็ดเก้าครับ
เก็บตังค์ก่อนครับ ได้ครับแล้วถ้าสมมติถ้ามีตั๋วผมขอขอมาคู่พร้อมเงินแดงครับได้ไหม
ได้ครับได้
ถ้ามีขอหน่อย
ได้
ไม่กี่ใบผมขอ
ถ้าถ้าถ้ามีได้เลทเพิ่มไหมไม่ใช่แบบสักนิดสักหน่อย
อันนี้คือเลยสูงสุดแล้วครับศูนย์จุดเก้า
โอเคโอเคครับ
นี่สุดจริงๆแต่ผมลืมบอก
ผมมีไม่กี่ใบเองอ่ะอันนี้มันของของเพื่อนผมด้วย
เรื่องตั๋ว ได้ครับก็เอาเท่าที่มีเอามาให้ผมก็ได้แต่
ได้
เอาใบก็พอเอาขอขอแค่ตัวแสนพอครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเอามาให้
ได้ครับถ้า
ครับ
ถ้าสมมติสะดวกก็เอามาให้หน่อยติดต่อมาหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนนกำลังกินเลแล้วโนริสาลา
ใช่
โทนี่โทนี่ลองคุยกับคนหมวกแดงดูดินี้ดูดิ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สตีเบอร์ล่อครับหนึ่งสตีเบอร์ล่อครับสอง
ยาวเลยอะ
สตีเบอร์ล่อครับ
ผมผมจะผมผมไม่เป็นด้วยพี่
สตีเบอร์ล่อครับสี่
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
สตีเบอร์ล่อครับโอ้โหสตีเบอร์ล่ออ่ะ
งงป่ะโทนี่
ห้างงปะพี่งงไหม
พอมานับถึงห้าเสร็จมันจะจะเฉลยพี่ว่าสตีเบอร์ล่อ
ไม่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 
สตรอเบอรี่
คุณผู้หญิงอ้าวจบ
อะไรแม่งก็ไม่รู้กูโคตรปวดหัวเลย
อืมแล้วไม่แล้วเสียงฟังยากด้วยประเด็นเสียงฟังยากอยู่แล้วด้วยแล้วให้ไปแล้วแล้วให้ผวนอีก
รถไปจงไหมอ่ะ
พี่เข็มไม่ตื่นเนี่ย
เออพี่ตามให้หน่อยได้ปะ
ตามยากดิเฮียเนี่ย
อ่ะโทษครับป่ะ
ตามให้หน่อยพี่เจ
ไม่สรุปเมื่อกี้ spoil อะไรอะฮะพี่ spoil เมื่อกี้เข้าดิสทำอะไร
คลิปคนเอออะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เข้าดิสทำอะไรพี่เมื่อกี้
เอาเมื่อกี้อ้าวไม่ไม่เห็นเหรอที่เปิดให้ดูอ่ะเห็นปะ
อืมไม่ท
อ้าวเดี๋ยวให้ดู
ำเดี๋ยวขอดูอีกทีจบครับก่อนเดี๋ยวขอดูเสียงเขาฟังยากอยู่เลยวะแล้วให้ผวนอีกอะอุ้ยคนเยอะจังวะ
โอเวอร์
อุ้ยมันก่อน
เอ่อพวก
หมดแล้วครับพี่
เจ็ดสิบสองครับเจ็ดสิบสอง
มดอยู่ตรงไหนวะให้ไม่ได้
ไม่ได้กลับไปเลยอะ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบ
โทษทีพี่ชายผม ขอโทษทีครับพี่เลฟ
โบมโบใกล้ๆเปาน้อย
ครบอย่างนี้เออเออพี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาลงครับ
ไอเวิร์กวันนี้ใจเย็นใจเย็นไอเวิร์กอย่าติดบัฟ
มี
ที่เราทำ
ได้ได้ได้
มันว่ะ
ได้ดูได้ดูอันนั้นยังอ่ะไอ้
ต้องทำตู้ใหญ่
ไอ้ โทนี่ได้ดูอันนั้นยังที่มันปลอมตัวเป็นพี่เบพี่เฉินนะกับโทนี่อ่ะ
อืมอ๋อ
ไอ้นั่นน่ะชื่อบุญเท่ฮะ
อ๋อให้ขวดขายวันเดียวก็หมดแล้ว
จำได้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 อย่ารวยจัด
ไอ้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 นั่นน่ะเนอะลูกลูกคนในแก๊งผมอะน่ะ
หมดแล้วไง
ใช่เหรอ
เลยแบบ
ใช่ใช่ใช่
ทำได้แค่ร้อยขวด
ไอ้พวกไอ้ไทก้า
ทำสามใบมั้ง
ปั่นเหมือนพี่ทุกคนเลยนะคนในแก๊ง
ลืมไว้ส่งแก๊งด้วยนะ
เออมันมึน
เออกูกูแบ่งมาแล้วกูส่งไปสองอาทิตย์แล้ว
พี่โอทำอะไรอ่ะเพื่อน
ไข่อาเพื่อน
เฮ้ย
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับพี่เรียกอะไรครับ
ไปตีบัตรดำก่อน
แปดแปดครับพี่เลิฟ
สี่สี่หก
แปดแปดครับพี่เลิฟแปดแปดครับพี่เลิฟแปดแปดพี่เลิฟ
สี่สี่หกสี่สี่หก
ไม่โชว์มีทั้งสามวันกับเจ็ด
อะไรนะ
แปดแปด
สามวันก็น่าจะหมดแล้วปะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย
พี่เล็บอย่าน้อยใจไปเอานี้ไป
ได้พี่เลิฟ
อยู่กับลุงบ๊อบ
ไม่เพราะผมพี่ไม่มีกุญแจแดงอ่ะไม่รู้ไม่เคยผสมยาอะไรไอ้นี่เลยซื้อเอาอย่างเดียว
โอ้พี่พี่ปล้นรวยก่อนทำยาอีกงานที่พี่ทำมาดีอยู่แล้ว
ได้ยินแล้ว
ให้ระวังตัวเองเยอะๆหน่อย
ก็เพลินๆดี
ผมนั่งดูพี่มาสองวันละผมฟาร์มงานขาวอ่ะ
เออเพลินๆ
อะไรพี่ดาวว่า
ว่าผมเริ่มอยากเป็นเป็นคนเป็นเด็กปั๊มละ อยากเป็นเด็กปั๊มละ
สนุกดี
เรื่องเราพี่
แค่คนเดียวใช่ป่ะพี่
จ้าเล่นได้แค่คนเดียวครับมันเป็นเกมแบบเนื้อเรื่องเกมจะลุยด่าน
แต่ผมว่ามันสนุกดีนะพี่มันเพลินดีอ่ะ
เออ
ได้ได้ครับพี่บินขอบคุณครับพี่
เออ
อีกของอะไร
ขอโทษครับตอสขอโทษครับ
ผมมีกระท่อมใบหนึ่งปะ
หึ
กระท่อมใบหนึ่งปะ
อีกของอะไรที่
ที่ตู้ดิสัตว์
คอยไปปล้นละได้
อ้าวเหี้ยอะไร
แล้ว
น่าจะอุ้มกันอยู่ปะ
ตีบัตรดำตีบัตรดำเดี๋ยวมา
อันนี้พวกพวกพวกพี่บินรับกล่องกล่องอ่ะกล่องซ่อมรถไหมครับ
ยังไงกล่องซ่อมรถยังไงกล่องกล่องส้มมาเหรอ
อืม
รับไหมเหรอขายเหรอคือจะขายกล่องเท่าไหร่อ่ะถามก่อน
ผมไม่รู้มันราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าทำกับช่างอ่ะมันตกอยู่ที่ประมาณสองพันห้า
อ่ะถ้าเป็นพี่ชายกันน้องชายกันเอาสักสองพันพอ
พันห้าไป
เออพันห้าแบ่งแบ่งแบ่งขายไปพี่
เออ
ไม่มันมีอยู่สิบห้าสิบหกกล่องเอง
นี่ก็แบ่งแบ่งไงเนี่ยแบ่งไงพี่เลิฟคนละครึ่งพันห้าพี่
กล่องมันกล่องละพันสองพันร้อยเองทางกระชัง
<coughs> งั้นเดี๋ยวเพราะว่ารถผมมันพังง่ายด้วย
มันใช้เงินพันแปดเหล็กห้าแท่งเองกล่องนึงอะ
อ๋อไม่เปลี่ยนแล้วเหรอทีนี้
ใช่เหล็กเงินพันแปดเหล็กห้าแท่ง
ก็เหรอ
กล่อง เออ
ไปเท่าไหร่เท่าไหร่หรอสองพัน
ประมาณสองพัน
สองพัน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 ร้อยอ่ะวันนี้
เออชุดชุดโทนี่ที่ไปเปลี่ยนไปปล้นอะอันนั้นอะเลขอะไรอะอยากเอาไปใส่
เหล็ก
รุ่นไหน
แล้วก็หมวกกันน็อกด้วยอะเอาหมวกกันน็อกนี่เป็นหน้ากากหรือว่าเป็นหมวกครับหมวก
หมวกครับพี่หมวก
โอเคอีกสี่นาทีรับเหรียญโกไหมครับเหรียญทองอ่ะมีอยู่หกร้อยรับไหมครับเผื่อพี่พี่ได้ใช้ไง
เหลือร้อยเหลือร้อย
ขอเป็นขอขอเป็นแบบไม่นี่ได้ปะไม่เอาเป็นอะไรนี่ได้ปะไม่เอาเป็นโกได้ปะขอเป็นแบบกองหน้าอย่างนี้ได้ปะเดี๋ยวกองหน้าอย่างนี้ปะ
ผมมีผ้าเย็นไหมล่ะครับพี่
มึงไม่เอาปีกขวายอะไรสัตว์
ที่หลังเที่ยงคืนต้องเข้ามาจบเคปอีกเจ็ดสิบเมตรเนี่ยเอ้ยเจ็ดสิบคู่เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยเข็ม
มันเอาไปมันเอาไปทำยาอย่างเดียวเหรอหรือว่า
ใช่ใช่มันมียาเอาไว้ทำยาวิ่งด้วย แล้วก็เอาไปทำยาขายด้วย
เนี่ยผมก็ผมก็ชอบดักไอ้พวกขายยา แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่า
รวยนะหลังพวกขายยา
ได้ก็ที่ผมให้พี่ไปอ่ะผมได้มาเจ็ดพันอ่ะ
อืมแต่พวกขายยาส่วนใหญ่รวยหมื่นหนึ่งอะต่ำๆต้องมี
ฮะทำไมผมเจอแค่เจ็ดพันอ่ะ
พกเชเมตรเหรอ
ไม่มันเห็นแล้วก็ได้มาเม็ดหนึ่งแล้วก็ได้มาเจ็ดพันด้วย
ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาพกกันแบบสองสามเม็ดนะเอาจริงๆอ่ะยาเจ็ดพันห้า
กันโดนปล้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่จมเยอะ
ผมเยอะจริง
มันมันก็
มันไม่ได้มีแค่มันมันไม่ได้มีแค่มึงนะเว้ยมึงรู้ป่ะตอน
ใช่
รู้รู้ครับพี่บางทีมันก็แทงผมเองด้วยก็มี
ใช่เหรอ
ใช่ อย่างผมไปผมไปเจอคนในแก๊งพี่อ่ะคนชื่อมังกรอ่ะเขาก็เป็นโจร แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาเขาเป็นโจรอยู่แล้วเขาใส่หน้ากากจะมาแทงพวกผมผมไปกันสองคน
เออ
สามคนนี่แหละ
กูอยากรู้ไอ้วันนั้นที่มีเรื่องกันที่เลเบลอ่ะขอฟังมุมมองมึงหน่อยได้ปะ
ครับ มุมมองผมเหรอพี่
เออ ที่มึงมีปัญหากับมังกรตอนนั้นอันนั้นเนี่ยอันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้เฉย
ผมก็อธิบายไม่ตรงผมผมแต่ผม stream อยู่ด้วยตอนนั้นอ่ะน่าจะมีอยู่อ่ะแต่เล่าให้ฟังแล้วกัน
ๆเล่าดิเล่าดิดิ
ก็คือ ประมาณว่า
ฟังดิ
ก็ก็เหมือนผมไปแทงคนในผับ
ครับ
อ่า แต่แต่ว่ามันมีคนเดียว
ผับในเมืองถูกไหม
ผับ ผับไอ้ตรงหน้ากากอ่ะร้านหน้ากากอ่ะ
อ่าอ่าบ้านในเมือง
อ่าผับในเมืองอ่ะ
ก็ทีเนี้ย คนชื่อมังมังกรอ่ะ ลงมากับใครไม่รู้ ลงขับรถอาสามสองเหมือนก็จะมาปล้นในผับเหมือนกันอ่ะแต่โจรเจอโจรอ่ะเข้าใจไหมครับพี่
อ่าฮะ
คือเขาใส่หน้ากาก แล้วก็รู้อยู่แล้วอยู่แล้วแหละว่าว่าเป็นโจรแต่ไม่รู้ว่าอยู่แก๊งอะไร ก็เลยบวกกัน แต่เขาบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งว่า ไม่อะไรอ่ะ ไม่ไม่ตีไม่ตี แต่ว่าถืออาวุธนะไม่ตี ก็โจรเจอโจรอ่ะพี่เขาเขาก็ถืออาวุธอะ
เอาอันนี้ถามก่อนใครเปิดแทงก่อน
ใครเปิดแทงก่อน ก็น่าจะเป็นพวกพวกผมมามั้งครับ
อืม
เพราะว่าผมก็ต้องป้องกันตัวเขาลงมาจากรถไงพี่
อ่า
จะวิ่งมาหาพวกผมอะแต่เขาพูดว่าไม่ตีไม่ตีผมก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหมล่ะโจรเจอโจร
อืม
คำว่าโจรมัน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 ไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วครับ
ต่อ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 
ก็มีตรงนั้นก็ก็ฆ่าฆ่าโจรครับฆ่าโจรเสร็จ แล้วก็แบบมีน้องคนหนึ่งมั้งแบบพูดว่าอะไรสักอย่างเนี่ยโจรกระจอกหรืออะไรสักอย่าง
ก็คือบัฟ
ได้ครับ ประมาณนั้นแหละครับ
อ่าเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
แล้วพวกผมก็ไปแบ่งของกันที่เลเบลเลเบลเก่า
อ่า
เอ้ยเลเบลเก่าไอ้เนี่ยไม่ใช่
เลเวลใหม่
ไม่ใช่ใหม่มันไม่ใช่สองจุดศูนย์
เลเวลใหม่ อ่าอ่าก็เลเวลเล็กแหละเลเวลเล็ก
กลางอะเลเวลเล็ก
เลเวลเล็กเลเวลเล็ก
อ่า แล้วทีเนี้ย ผมก็ไปปล้นตรงนั้นต่อไปปล้นได้ไวเบมาอีกอันนึง แล้วทีเนี้ยคนชื่อมังกร
ไอเวของไอจงมั้ง
แล้วก็เจอพี่เกียร์อยู่ที่นู่น
ไอเวของไอจงไอเวของไอจงน่าใช่
ก็เลยให้เขาคืนไป
อ่า
ไวเบอ่ะแล้วทีเนี้ยมีแล้วก็มีคนชื่อมังกรนะครับลงรถมา แล้วเดินเดินเดินมาบอกพี่เกียร์เลยว่า อะไรวะผมไม่ได้ยินอ่ะแต่รู้ว่าบอกอ่ะยิงโจรให้กูหน่อยยิงโจรให้กูหน่อย พี่เกียร์ก็ยิงผมแล้วตอนนั้นผมเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นผมหรอกเขาก็ยิง ตีผมเอาง่ายๆยิงจนพวกผมสลบกันหมดอ่ะสามคนอ่ะ
อ่า
ดูไว้ก็อยู่สองสองคนหรือสามคนเนี่ยนะ แล้วก็มีมังกรด้วยแล้วทีเนี้ย เขาถามว่าเขาปล้นมึงเหรอ ชุบมันขึ้นมาดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยบอก เขาไม่รู้ว่ามังกรพูดอะไรต่อนะตอนนั้นน่ะ แต่ว่าผมก็อธิบายให้เกียร์ฟังแล้วว่า เขามาอารมณ์ร้อนใส่พวกผมเลย ผมเลยงงว่าเอ้าก็อารมณ์ร้อนแบบพูดประชดอ่ะกูบอกว่ากูไม่เล่นไม่ใช่เหรอ ฮะ มึงยังจะแทงอีกทำเหี้ยอะไรเลยประมาณเนี้ย
อ๋อก็หมายถึงว่าตอนตอนที่ตอนที่เป็นโจรวิ่งเข้าไปถูกไหมหมายถึงว่าเขาพูดถึงในในเหตุการณ์ที่หน้าผับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
จำได้อยู่
ไอ้โจรพวกที่นี่แหละเขาบอกประมาณเนี้ยว่าแบบที่แทงเขา อ้าวแต่คุณก็ใส่หน้ากากนี่ครับ ผมก็เลยคิดในใจไงว่าเขาก็ใส่หน้ากากแล้วเขามาอารมณ์ร้อน
ไม่สับแล้วแล้วแล้วตอนที่มังกรพูดไปอ่ะได้ได้แทงต่อปะ
ตอนไหนครับตอนที่อยู่ไอ้ตรงเรเบลอะนะ
ถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นผมกับไอแวนก็เป็นโจรปะ
ก็มันเขาถืออาวุธอ่ะจะให้ผม
รู้รู้
อ่า
รู้ก็
ไม่พี่
ถือว่าได้แทงต่อไหม
ก็ตายเขาก็ตายหมดไงครับ
พี่โจรโจรอีกคนตอนนั้นมังกรที่เป็นอ่ะ ที่พี่เจอ
ไปกันสองคนครับเห็นไปสองคนนะ
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วตอนนั้นใช้
อ่า
มังกรใช้เสียงเสียงปลอมหรือเสียงจริง
น่าจะเสียงปลอมครับไม่ไม่ใช่ไม่ได้พูดเลยครับ
เออ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าเสียงปลอมก่อนใช่ไหมตอนตอนที่บอกไม่เล่นถูกไหม
ใช่ครับ
อืม อะไรเรื่องตอนวันนั้นปะวะใช่ป่ะที่ตู้ตู้ตู้เหล็กป่ะ
ถ้า ไม่ใช่โจรเขาไม่ใส่หน้ากากแล้วมาผับอ่ะ
ใช่ป่ะ
แล้วลงมาก็
วันนั้นป่ะ
อื
ไม่แล้วแล้วตอนนั้นที่พี่ใช้ปล้นพี่ใช้รถไอ้รถสี่รถสี่รถสี่สีดำป่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวันนั้นที่เราไปเจอตรงนั้นในร้านร้านเป็นสภา
ใช่ไหมพี่ใช้รถสี่สีดำป่ะ
ใช่ ใช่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 อะ
อ๋อที่ที่บัฟที่บัฟกูป่ะใช่ป่ะ
เออที่บัฟที่บัฟเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะพี่
อ๋อโทษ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 ครับโทษไม่รู้
ที่บัฟกูป่ะ
ตรงร้านเป็นสภา
โอเค
ใช่ป่ะ
ไม่ไม่
ไอ้เขียวตรงไอ้เขียวอ่ะ
ด่าน้องพี่
ไม่ใช่
แล้วบัฟกูจะพี่พี่บัฟผมจะป่ะ
ไม่ใช่ครับอุ้ยใช่ครับไม่ใช่ขอโทษครับขอโทษขอโทษเอาจะให้โทนี่เหรอ
ไม่เป็นไรพี่ตอนนั้นเป็นโจรเหมือนกันแล้วต่างคนต่างเป็นโจร
ใช่
ผมไม่ถือ
จำไม่ได้หรอ
แต่ตอนพี่สามคนบ้าพี่สามคนที่ที่เก็บเงินอะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ที่พี่เก็บเงินอะแล้วตอนนั้นผมไปกับผมไปกับแวนขำ
ใช่
อืม
ไม่แล้วพี่ก็ตีพี่โทรตายแล้วพี่ก็ขับหนีไป
ๆใช่ที่แบบไม่เอาอะที่ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรไปเลยเอาเอาแค่ของ
ใช่ใช่ใช่
คันนี้คุณคุณปะทะเบียน
เอาที่ของสำคัญไปนิดหน่อย
ไม่คุ้น
รีบไปจัดอะแบบว่ารีบไปจัดแล้วผมก็ไปเจอพวกพี่อีกทีที่
และเด็กแล้วพอขึ้นรถรู้ไหมมันบอกว่าอะไร
ตู้เล็ก ว่าอะไร
ไอ้เหี้ยแก๊งใหญ่พี่แม่งมีอาวุธครบเลยแก๊งใหญ่อยู่แก๊งใหญ่ ไปก่อนไปก่อน คือแบบมันมันโจกของมันรู้เลยอะว่าเป็นแก๊งใหญ่อะ
อ้าวเป็นโจรนะพี่ผมไม่ได้ตื่นตาอะไรอยู่แล้วเออค
นั่นแหละวันเดียวกันที่เจอกับมังกรนั่น
ำใช่ใช่วันนั้นแหละที่ผมไปวันนั้นแหละที่ผมไปเจอพี่ที่ตู้เล็กที่มีปัญหา
เขาเขาอารมณ์ร้อนง่ายเนาะแล้วเขาแล้วแล้วก็บอกเกียร์ไปแล้วเกียร์ก็บอกว่าก็โจรเจอโจรเขาก็ไม่ช่วย
ที่เกียร์ติดต่อมาให้อะไร
ไม่ฝันดีครับแบบ
ก็เขาเลือกเองอ่ะ
ใช่ครับมันโจรโจรคือโจรโจรเจอโจรอ่ะมันไม่เกี่ยวด้วยเราเลือกเป็นโจรแล้ว
ยับ
ทำไมวะจอน
อากปะ
เอาละกูไปจกคำมาแพ็ค
รัดปะ
อันนี้อันนี้พี่จอน
เกมใหม่
ที่เก็บเกาะ
ไปดิไปบินไปดิ
พี่พี่จอนที่ได้โหลดเหรอค่าเกาะไหมครับเนี่ย
เฮ้ยว่าว่าตอด
จอนจัด
เก็บแทนเลย
จัดอ่ะ
พี่พี่พี่ยกให้
เออแล้วพี่ต๊อกเคยเก็บแทนอยู่ในช่วงหนึ่ง
เออตอดทำหน้าที่หน่อยตอด
ไอ้นี่ไปขับรถสี่ประตูอ่ะแล้วก็ดี
ใช่ใช่ใช่
เออพี่น้องพี่เลิฟ
ก่อนไหม
ไฮเวย์อ่ะ
เออสามทุ่มผมฝากด้วยพี่เลิฟ
ใช่
บัตรดำหมดอ่ะเออบัตรดำหมดขี้เกียจขี้เกียจตีอ่ะ
เหลือเยอะปะ
แม็กไหนวะ
เหลือเหลืออยู่อ่ะพี่เหลือเรื่อยๆตัวของผมนี่มันยำหมดอ่ะตัวผม
แม็กไหนแม็กนัมปะ
อ๋อตั้งเกียร์ตีบัตรดำ
แค่สี่สิบป่ะ
เออใช่ตอนนี้ตีบัตร
วันนี้ลา
ยังว่าแต่ว่าฟิลขายยามันก็ตัดไปช่วงนึงเราเลยพักกัน
ไม่รู้
ลาดิ
ไม่รู้แฮะ
เออวันนี้ลา
ที่เล่นเกมอะไรด้วยกันสักอย่างเขาบอก
อ่าวันนี้ลาใช่ปะ
มั้งเออ
มีมีที่มีแอลบอลด้วยใช่ปะ ไปคำแรกกรอบๆอ่ะ
เรียกเซร่าเมื่อวานไว้ที่จี
เอสโซ่ปะวะ
อะไรพี่
ใช่ใช่ใช่อันนั้น
แม็กเอสโซ่ใช่ไหม
เซร่า
ปั๊มปะปั๊มปะใช่ปะ
รู้จักรู้จักรู้จัก
เขาบอกเป็นเขาบอกเคยเป็นดูโอกันเหรอ เคยเล่นด้วยกัน
เคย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 เล่นเคยเล่นเคยเล่นด้วยกัน
นึกว่าแต่มันโม้ไง
ดีนะไม่เป็นดูเหล็ก
จักรู้จักรู้จักครับ
อันนั้นเพื่อนเพื่อน love เพื่อน love ผม
เอ้ยเพื่อน love เลยเหรอ
ใช่ใช่
เออโถ
ตอนรู้จักโฟกบุรพาปะ
อะไรนะพี่โฟกบุรพาเหรอครับ
ไอสัตว์น้ำกับพุ่งไอ้เหี้ยแดกน้ำ
รู้จักปะ
บุรพา
รู้จักโฟก
รู้จักว่ารู้จักแนวนี้ป่ะที่ตอนรู้จักว่าให้เลิฟ
ย่านบางแสนนี่เขาคุมหมดนะ
ไม่รู้จัก
ใช้คำนี้ไม่ได้ต้องใช้คำว่าย่านบางแสนเขาเย็ดหมดนะ
อุ้ย
อุ้ย
เออ
ไอ้โฟกมันเย็ดโหดไอ้โฟกเย็ดโหดเงี้ยเหรอ
ใช่
ขับแจ๊สไปเย็ดเขาอ่ะ
บางแสนไหนบางแสนโซนไหนที่มีผู้หญิงเยอะร้านเหล้าอ่ะโดนเพื่อนผมหมดละโอ้บอกให้
แบบว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนเล่นเกมอยู่อ่ะแล้วบอกให้เดี๋ยวกูไปก่อนหญิงบอกให้ไปรับ
แต่แต่แต่เอ้ยแต่ว่าตอนตอนนี้หยุดแล้วนี่ใช่ป่ะ
ล้อเล่น
แล้วมีเมียแล้วมีเมียแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้ว
ตอนนี้หยุดสุดมาก่อนไง
หยุดดิหยุดแล้วตอนเมียหลับอะไรเงี้ยหยุดหมดอะ
ก่อนจะหยุดพี่เคยสุดมาก่อนเหรอ
ยาวเลย
ของจริงเลย
ครับผม
สมัยตีห้าบอกเมียไปซื้อโจ๊กอ่ะ
หยุดหมดแล้วย่าไอ้พี่ผมยืมรถกลับบ้านแป๊บนึง
รัก